สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้เราจะมาเอาปืน Ex แปดจุดห้า ดาวนะครับมายิงในโหมด PVE นะครับเนื่องจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมทำคลิปเอ่อในโหมดมัมมี่ไปนะครับคือเรายังไม่เห็นประสิทธิภาพเต็มๆของปืนนี้นะครับคือถ้าจะให้เห็นประสิทธิภาพเต็มๆเนี่ยคือเราต้องมาเล่นในโหมด PVE นะครับ โอเคเดี๋ยวคลิปนี้เรามา ยิงโหมด Dragon Area ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวจะ drop ปืนให้เพื่อนก่อนนะ ครับนี่ก็เป็น เอฟ ซี ผมนะครับขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงนะ โอเคครับมาลุยเลยครับไม่บั๊กระเบิด จี ดี เลยนะครับคลิปนี้ใจสุดนะครับ เฮ้ย เฮ้ยน้อง <laughs> ช่วยวิ่งด้วย พี่คนเดียวไม่ไหววะ โอเค คิดว่าไม่น่าจะบั๊กนะระเบิด จี ดี เนี่ยนะครับดูกันว่าไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวยังไงค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกัน เออ แต่พูดเอาเท่ก่อนไงไม่บั๊กไงอะไรวันนี้ เฮ้ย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  แป๊บนึงนะ ผมขอเปลี่ยนไอ้นี่แป๊บนึงนะครับอ่าใส่นี้มาเกาะมันก็จะดีขึ้นวะ น่าใช่นะ ก็เดี๋ยวสงสัยนะครับว่าโหมด PVE เนี่ยมันมีอะไร แปลกขึ้นมาจากโหมด PVP นะครับโอเคแล้วกดตัว C รอรอรอเต็มก่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้กันนะครับ รอรอข้างล่างเต็มนะครับอ่าเดี๋ยวได้รู้เลยนะครับ เอาที่สังเกตได้เห็นแรกๆก่อนเนี่ยก็คือปืนมันจะนิ่งขึ้นนะครับหน้ามันจะไม่สั่นนะเห็นปะ เนี่ยครับ หน้ามันจะไม่สั่นนะแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็เวลากด C ครับ ปืนมันก็จะลั่นเร็ว นะครับ ประมาณนี้ครับที่มันแปลกใหม่มานะ เนี่ยเห็นปะ แล้วกระสุนมันก็ไม่จำกัดด้วย มันจะใช้ได้จนถึงครึ่งหลอดมั้งนะครับไอ้หลอดข้างล่างสังเกตหลอดข้างล่างนะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับที่มันอัปเดตมานะเดี๋ยววันนี้มาลองยิงให้ดูจนจบเกมนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวจะพูดด้วยนะครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับที่จะเอาเป็น กระบอกตัวนี้จะซื้อกระบอกตัวนี้มันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับโอเคเดี๋ยวพูดท้ายคลิปนะครับ ตอนนี้ก็ก็ยิงไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเค แรงแรงอยู่นะ ใครที่ดูช่องพี่นิว เอ็ม โฟร์ Sabi ก็น่าจะรู้นะครับว่าปืนนี้มันก็มีคุณสมบัติแบบนี้นะ แต่ว่าช่องผมเพิ่งมาทำไงนะครับ โอเคครับ ใส่เต็มไปก่อนตอนนี้ อย่าไปกลัวอย่าไปกลัว หมดยังวะฉลามแม่งไล่งับ ไล่งับน้องผม โอเคหมดแล้วปะโอเคครับ อึ๊บเอ้าชิบหายขึ้นไม่ได้ แบบนะ โอเค อ๋อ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 แหลกแหลกแหลก ไปครับขึ้นข้างบนกัน คือผมลองเล่นคนเดียวเลยนะแบบโอ้โหแบบช้ามากเลยอะนะครับ ก็เลยแบบหาผู้ช่วยมาเล่นสักคนหนึ่งครับ แล้วก็ได้ไปเจอน้องคนนี้เขาพอดีนะ ก็เลยเออ เขาเพิ่งดูคลิปรีวิวไอเอ็กที่ยิงมัมมี่ครับ จบเออก็เลยแบบชวนมาเล่นด้วยกันนะประมาณนั้นครับ แต่ผมว่าผมต้องปาระเบิดน้ำแข็งว่ะ ไม่งั้นแม่งแบบช้าแน่นอนครับ เอาตัวนี้ก่อนก็ได้มา เอาสักตัว <laughs> คนละตัวก็ได้อะอย่างนั้น โอเคนะมันทะลุได้ด้วยนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะซีไปเลย เดี๋ยวเสียเวลาเยอะครับ แม่งลอยไปไหนวะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับสองตัว อุ้ย คนหนาหมอ โอเคครับ แม่งพุ่งมาใส่น้องผมละ โอเคมา อุ้ย โอ้น้องมีระเบิดจะดีเหรอวะ เฟี้ยวดิอย่างเงี้ย อัดไปเลยครับรัวๆไป อุ้ยแม่งพุ่ง ฉลามแม่งพุ่ง เออ ก็มาดี ก็มาดีครับ เกรียนมากเลยนะ ลูกซองตัวเนี้ยนะครับ เกรียนเลยอะเกรียนใช้ได้ครับ ถึง damage มันจะแบบดูเบาๆไปหน่อยนึงก็เถอะนะครับ แต่ว่าก็ยังพอได้นะ โอ้ bug อะไรวะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นลูกซองนี่ไง คือ damage มันหกสิบเอ็ดอะแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ จำนวนกระสุนที่มันออกมาเนี่ยมันมีหลายนัดนะครับ มันก็ยังทดแทน damage ได้นะครับ โอเค ประมาณนี้ เออ ยิงสองคนมันก็ผ่านไปไวดีนะครับ <laughs> ลงคนเดียวผมลงไปประมาณยี่สิบกว่านาทีมั้งนะครับ คลิปนั้นมันยาวไปผมเลยไม่ไม่เอาลงนะครับ โอเค ก็ หวังเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะครับ อุ้ยให้ผมกดอีกจังหวะ โอเค แต่ว่าใจอยู่ข้างล่างไปเลย กด F รัวๆครับ ไม่ต้องกลัว F นะ ไม่ต้องเสียดาย F นะครับ F ผมมีเยอะมากเลยหมื่นกว่านะครับ โอ้ย เออ เดี๋ยวแจกปืนนี้ให้ คนนี้ก่อน คนที่เข้ามาใหม่ เขามีปะ เอายิงไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ มาดิ ก็มาดิครับ เห็นบางคนบอกว่ายิงเองก็หน้ามันหน้ามันไม่สั่นเนี่ยมันสบายตาขึ้นเยอะนะครับ เออ ผมก็คิดเหมือนเพื่อนๆนั่นแหละนะครับ แม่งแบบสบายตาขึ้นเยอะนะครับ เราลองโหมดคลิกขวาบ้างนี่วะ ร้อยแปดสิบห้าโอ้ ไม่น่าเกลียดนะครับ ปล่อยนี่ละ โอ้เรียบร้อย เฮ้ย หลบดีๆนะครับ ท่านี้ไม่ได้เลย โอเค จัดไปครับ จัดไป ให้น้องเก็บเอก่อน แยกล่างละ ตัวนี้ โอเคครับ ซีไปครับ ซีไปครับ ซีไป โอ้โห สะใจสุดๆ เออขึ้นข้างบนลูกโป่งดีกว่า โอเค ปืนแม่งนิ่งว่ะไอ้ที่โคตรเกรียนเลย โอเคนะครับ เฮ้ยมันปล่อยลำแสงเนี่ยเรียบร้อยน้องก็แตกละ ลบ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  เฮ้ยกดตัว C แล้วมันวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับ นึกว่า skill power miracle เนี่ยจริงๆ กระสุนก็ไม่จำกัดยิงก็เร็วขึ้นแล้ววันนี้ เฮ้ยเราก็ drop ปืนให้เขาก่อน อ่าตอนนี้หาตัว เฮ้ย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 นี่นี่ตัวนี้ เอาปืน แปดจุดห้า เราไปเล่นไหม อ่าปืนนี้เราไปเล่นดีกว่าไปปืนนี้ไปเล่นไหม เฮ้ยเขาปาระเบิดน้ำแข็ง ยิงใส่เต็มนี่ครับ โอเคนะครับตายละเรียบร้อย ตายปะ ตายแล้วครับ สวยงามครับไปเราเราก็วิ่งไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวอะไรเลย อืมอืมอืม อุ๊ย อย่าล็อกดิ ยิงให้ผมหน่อยโอเคไม่ต้องละ แล้วตอนนี้เราก็ยิงไปครับ เนี่ยลูกซองด้วยความที่เป็นลูกซองครับมันยิงแป๊บเดียวแล้วก็ตายเนาะ โอเคผมจะลองใช้ skill C ตัวนี้นะครับวิ่งผ่านดูนะมันจะไม่รู้ว่าผ่านได้เปล่าเดี๋ยวมาลองดูกัน กด C แล้วมันวิ่งเร็วขึ้นใช่ปะ โอเคลองดู ผ่านปะวะ วิ่งผ่าน ผ่านเฉย นะครับคือปกติเราต้องกด Z นะครับตรงนี้โอเคแต่ว่าตรงนี้ผ่านก็โอเคครับ มาก็เป็นด่านนี้เนาะ ไม่มีอะไรมากครับด่านนี้ ปกติเลย แต่ว่าด่านนี้ผมขอใช้เป็นปืนพิษในการยิงข้ามด่านแล้วกันนะครับ โอเคตายพอดี สักสองเม็ด ป้อง อีกเม็ดหนึ่งครับอุ้ยโอ้โหกำ เออปืนเราไปเล่นดีกว่า โอเคนะครับก็เปลี่ยนเป็นปืนนี้มา โอเคครับงามตามนั้น รอรอครับตอนนี้รออย่างเดียวเฮ้ยแม่งอันนี้มันคั่งว่ะ โอ้แม่งไล่ฟาดไปทั่วเลย โอเคครับ อ่านไปก่อนอ่านไปก่อน ผมทำอย่างนี้เพราะว่าให้คลิปมันกระชับนะครับเออผมมาโชว์คุณสมบัติ เอ็ก เนาะ เพื่อนๆจะได้ดูคลิปที่ไม่ต้องยาวมากนะครับโอเค คือถ้าไม่ใช้ปืน ปืนข้ามด่านนี้คือบอกว่านานมากครับ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาครับด่านสุดท้ายแล้วนะครับ เอ่อใครไม่มี เอ็ก เปล่าเอา เอ็ก เราไปเล่นไหม เราไปตรงนี้แล้วกันเพื่อมีคนเก็บไปโอเคครับ ก็ อ่าตั้งธงแป๊บนึงนะ ปึ๊บ มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้เอาเรียบร้อยแตก แต่ เอ็ก ตกอยู่ ครับ จัดไปครับจัดไป ใช้ได้นะครับ ทำเป็นเล่นนะ โอเคเดี๋ยวเรารอมันเต็มก่อนเดี๋ยวกด C อัดไปครับ ตับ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  อืมตัวสีแดงหายไปแล้วตัวสีฟ้า damage มันเข้าปกตินะ ร้อยกว่าร้อยกว่า โอเค อยู่ในเกณฑ์รับได้ครับ อีกไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวตายแล้ว ตั้งธงแป๊บนึงนะ รอแป๊บรอแป๊บรอแป๊บ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นโหมดนี้ไม่ยิงว่างนี่หว่านะครับ เออเดี๋ยวเราเล่นโหมดแต่โหมดนั้นไง มันจะรีวิวไม่ครบถ้วนนะครับโอเคเราลองโหมดนี้โหมดนี้ดู เอาชิบหายยังไม่ทันได้ยิงเลยขึ้นไปแล้ว อ่ะตั้งธงให้ มันก็รัวเหมือนกันนะครับโหมดนี้แล้วแรงด้วย คือถ้าเป็นโหมดเก่าๆเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะ ถ้าจะไม่มีคนใช้โหมดนี้เลยนะครับโอเคนี่ผมก็มาใช้ดูแล้วเนาะ ก็ประมาณนี้เลยครับ รัวรัวแอนแรง เดี๋ยวใช้โหมดนี้ยิงกันจบแล้วกัน มาครับ ตั้งธงแป๊บนึง จะได้ไม่ต้องเปลือง F นะครับ ผมไม่เปลืองหรอกคนในห้องกลัวเขาไม่มี F ไง นะครับประมาณนั้น โอเคเอาชิบหาย โอเคครับ เลือดเหลือสิบเก้าเปอร์เซ็นต์แล้วสิบแปดละโอเค ตั้งธงให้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 รอแป๊บนึงนะ โอเค ตอนนี้เต็มหลอดแล้วครับมา ปาหมดรัวดีกว่าใส่ไปเลยเต็มที่ อุ้ย หอกตก โอเคยิงยาวๆเลยก็ได้ เทียบกด C ไปเลย อ่ามันก็จะรัวนะครับ อันนี้เป็น skill Z นะครับ โอเคนะ พอ skill Z หมดใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะกด C ไปอีกรอบนึง ปึ๊บโอ้โหหายเรียบร้อยครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ skill Z ของเอ skill C ดีของปืน เอ เอฟ นะครับรีวิวเพิ่มเติมนะครับในโหมด PVE นะครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้นะอย่าลืมไลค์แชร์ and Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย